วันนี้วันที่สิบสอง
นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่าจากสถานการณ์วิกฤตไฟป่าและรุนแรงในหลายพื้นที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจึงได้ประกาศปิดและควบคุมพื้นที่ป่าอนุรักษ์ในเขตอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเพื่อควบคุมป้องกันภัยพิบัติจากไฟป่าไปแล้ว
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูซิพ่อมาทำอะไรแต่เช้า เนี่ยเจ็ดโมงนิดๆนะเนี่ย พ่อออกมาเปิดวิทยุ พ่อจะออกมาเปิดวิทยุเป็นประจำเล ยทุกวันพ่อจะฟังวิทยุตอนเจ็ดโมงเช้า
เก้าสิบสอง แห่ง
ฟังข่าว
พร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานในพื้นที่
เฮ้ย แล้ววันนี้นะฝนตกด้วยแหละ
ร่วมกันเฝ้าดับไฟ และใช้เฮลิคอปเตอร์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ฝนตกพ่อออกมาดูฝนใช่ป่ะ
บินสูบไฟและดับไฟป่าใน
อืม
ฮะ
พื้นที่ต่อเนื่อง
อืม
ออกมาดูฝน
ซึ่งล่าสุดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์
วันนี้
อืม
ไฟป่าอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดได้รายงานสถานการณ์ไฟป่าเทือกเขาบรรทัดอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
แปลกนะ ฝนตกเนาะเดือนมีนาคมนะเนี่ยฝนตกเนี่ย ตกแต่เช้าเลย
ล่าสุดสถานการณ์ไฟป่าดับลงแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์หลังไฟป่าจาก
พ่อจ๋า
อืม
เอ๊ะ
ประเทศกัมพูชาลามเข้าฝั่งไทยรวมใช้เวลาควบคุมเพลิงถึง
พูดอะไรหน่อย ฝนมันตกนะ
สิบสี่ วันสิบสี่คืน
มันตกตั้งแต่คืนเนอะ
ซึ่งมีพื้นที่ป่าในเขต
ฮะ
ตกตั้งแต่คืนเนอะ
อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วเสียหายอย่างน้อย
ตกตั้งแต่เมื่อคืน อ๋อ
สองพันหกร้อยถึงสองพันแปดร้อยไร่และยัง
ลมจากประเทศจีน
<laughs> ลมจากประเทศจีนด้วย
ส่งผลกระทบต่อคุณภาพอากาศในพื้นที่ใกล้เคียง
อ๋อจ้า
ในระดับสีส้มและสีเหลือง
มีพายุเข้าเหรอ
อิทธิพลหรือสาเหตุของการทำให้เกิดไฟเนี่ยก็ยังคงเป็นในเรื่อง
จากประเทศจีน
อ้าวแล้วแขนเป็นไรคัน
ของการทำเกษตรในพื้นที่ป่า เรื่องของการเก็บหาของ
ข้างหลังนิดๆเหรอ
นั่นแหละ
ป่า เรื่องของการล่า
เดี๋ยวทายา
นั่น
สัตว์เรื่องของการปศุสัตว์หรือเลี้ยงวัวถือว่าเป็น
นะเดี๋ยวมันทายาให้นะ
ทาเมื่อคืนแล้ว
สาเหตุหลักที่เราคงจะต้องเอาจริงเอาจังมากขึ้นและต้องมีการจัดระเบียบให้มากขึ้นถึงแม้ว่า
ก็เดี๋ยวถ้าคันอีกก็ทาอีกก็ได้จะได้หายคัน
ทาเมื่อคืนแล้วไม่ทาแล้ว
เราจะมีมาตรการในการบังคับใช้กฎหมายก็ตามนะ
ฮะ
ไม่ทาแล้ว
แต่ว่าในพื้นที่ป่าลึกเองเนี่ย
ไม่ทาละ
หายคัน
ทาวันละครั้งเหรอ
เจ้าหน้าที่ของเราทีก็จับกลุ่มผู้ที่ไปลักลอบได้ยาก
ทาเมื่อคืน
อืม
แล้วก็ยังมีอีกสาเหตุหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็คือหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปปราบปรามเข้าไปจับกุมในเรื่องการบุกรุกเรื่องการลักลอบทำไม้เนี่ย้ก็มีรูปแบบของการจุดกลั่นแกล้งก็มีในหลายพื้นที่
เอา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 เกาเกาเกางี้งี้งี้งี เกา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  มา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  ช่วยเกาช่วยเกา
ด้านนายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติกล่าวว่าปัญหาหมอกควันไฟป่าส่งผลกระทบต่อการจัดเก็บรายได้และการ
ช่วยเกาช่วยเกา ช่วยเกา <laughs> ช่วยเกา เนี่ยตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
หมอกร้อน
ท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
ฮะ
อาทิอุทยานแห่งชาติเอราวัณ
หมอกร้อน
อืมจ้ะ
อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อเทียบกับช่วง
ใส่เสื้อกี่ชั้นเนี่ย
สามชั้น
การท่องเที่ยวปกติก่อนประสบปัญหาโควิด
นะไหนเปิดดูดิเปิดดูดิหนึ
สิบเก้ามีนักท่องเที่ยวเฉลี่ยปีละ
่ง
หกแสนสี่หมื่น
สอง
คน แต่ปีที่ผ่านมาหลังโควิด สิบเก้าคลี่คลายลงมีนักท่องเที่ยว่เข้ามาในพื้นที่สามแสนห้าหมื่นคน
สาม สี สี่ชั้น ว้ายเห็นสะดือแล้วโป๊ะโป๊ะ
ลดลงถึงร้อยละหกสิบ สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าปัญหาหมอกควันไฟป่า
ร้อน
<laughs> มัน
ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
อากาศร้อนใช่ไหมฝนตกแต่อากาศร้อน
โดยภาพรวมการจัดเก็บรายได้ของอุทยานแห่งชาติทั้งประเทศตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึงปัจจุบัน
ฝนตกแต่อากาศร้อนเนาะ อืมอ้าวคันอีกแล้วเกาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวยามาทาให้
สามารถจัดเก็บได้ประมาณเจ็ดร้อยสิบ ล้านบาท แต่สองปีที่ผ่านมา ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามถึง
เอาเกาใหญ่เลยเกาใหญ่เลย
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดขาดทุนจากสถานการณ์โควิด
<laughs>
สิบเก้า ทำให้การจัดเก็บรายได้ลดลง
ตัวอะไรกัดตัวแมงอะไรกัด
เหลือเพียงปีละ สองร้อยล้านบาทเท่านั้น
ตัวแมงอะไรกัด
หายคันแล้ว
จากเดิมจัดเก็บรายได้ถึงปีละกว่า
ฮะ
หายคันแล้ว
สองพัน ล้านบาท
หายคันละเ
ปัญหาก็คือตอนนี้มี
อืม
ออเกาเกานิดหน่อยหายคันละ
รายได้กับปัญหาหมอกควันกับปัญหาการลั
เนี่ยมันก็กระทบเป็นโดมิโนออกมาเป็นชั้นๆไว้
เอาเอาเอา
แสดงว่าไฟป่ามีผลไหมมีผล แล้วก็ปัญหาเรื่องหมอกควันมีผลไหมมีผลแน่นอน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องแก้ไขแล้วก็
มันหาย
ตอน
ต้องวาง
ไข้แล้ว
นี้พ่ออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เป็นระยะยาว
โดยวันนี้เมื่อเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้า
เก้าสิบ
นาทีนายอนุชาบูรพชัยศรี
ย่างเก้าสิบเอ็ด อ๋
รองเลขาธิการนายก
อืม
อจ้า
รัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายก
เป็นไงหายใจปกตินะจ๊ะ
อืม
รัฐมนตรีเปิดเผยว่า
รักนะจุ๊บจุ๊บ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
มันรักพ่อนะ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อืม
<laughs>
ได้สั่งการให้กองทัพเข้าร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาฝุ่น
อื อ อื
พี เอ็ม สองจุดห้าเป็นการเร่งด่วน
อเล็ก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 จุ๊บจุ๊บอ้าว
ทั้งนี้ประชาชนสามารถติดตามสถานการณ์คุณภาพอากาศได้ทางแอปพลิเคชัน
ขันอีก
Air โฟร์ ไทยได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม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 
ณัฐศรแก้วคำ รายงาน จังหวัดอุบลราชธานียกระดับปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กด้วยการบังคับใช้กฎหมายและขอความร่วมมือประชาชนงดกิจกรรมที่ทำให้เกิดไฟป่า
อืม อืม เนี่ย วิทยุที่พ่อเปิดพ่อเนี่ยชอบมาเปิดประจำเนี่ยตอนเช้าวิทยุเครื่องนี้แหละนะ พ่อจะมาเปิดประจำเลย ช่วงเจ็ดโมงฟังข่าว
นายชลธี ยำตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า
หิวข้าวยังเนี่ย
ยัง
ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานียังมีการตรวจพบ
ไปล้างหน้าก่อน
<laughs> เดี๋ยว
ฝุ่นละอองขนาดเล็กพีเอ็มสองจุดห้าที่มีค่าเกินมาตรฐานต่อเนื่องและส่งผลกระทบต่อปัญหาสุขภาพของประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้ยกระดับปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กพี
ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เตรียมกินข้าวนะจ๊ะเดี๋ยวไปกินยาก่อนอาหารด้วยนะจ๊ะคุณพ่อขา จุ๊บจุ๊บ อ่ะเดิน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 โอ้โหแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
เอ็ม สองจุดห้าบังคับใช้กฎหมายควบคุมหยุดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กโดยเคร่งครัดให้ทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอเป็นพื้นที่ห้ามเผาเด็ดขาดในทุกกรณีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ด
โอ้เก่งจังเลย อ่ะเดินดีๆเดินดีๆเดินดีๆอ่ะดีๆดีๆดีๆอืม
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ติดตามสถานการณ์คุณภาพอากาศอย่างใกล้ชิดที่เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันแอร์
โอเค โอ้โหเก่งจังเลย
โฟร์ ไทยของกรมควบคุมมลพิษและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง
ชูสองนิ้วหน่อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออ